บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ทุกท่านนะครับรายการวันละญุซเราอยู่กันในญุซที่ สิบสาม นะครับญุซนี้เนี่ยจะมีสุเราะห์ยูซุฟอะลัยฮิสสลามและสุเราะห์อัรเราะห์นะครับในตอนกลางของสุเราะห์ยูซุฟยังมีเนื้อหาที่เข้มข้นและต่อเนื่องนะครับสุเราะห์นี้จะกล่าวถึงเรื่องราวนบียูซุฟเป็นหลักและเรื่องราวของคุณพ่อของท่านนั่นคือนบียะกูบอะลัยฮิมัสสลามรวมถึงพี่ๆของท่านและน้องชายของท่านอย่างละเอียดนะครับเริ่มต้นในญุซที่ สิบสาม นี้เนี่ยก็ได้กล่าวถึง การที่นบียูซุฟได้ขึ้นปกครองเมืองอียิปต์หลังจากที่ออกมาจากเรือนจำนะครับด้วยการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและกล่าวถึงบรรดาพี่ๆนบียูซุฟที่เดินทางจากเมืองกันอานมาสู่อียิปต์เพื่อที่จะทำการค้าเนื่องจากสภาพแผ่นดินที่อียิปต์หรือเมืองกันอานขณะนั้นเนี่ยมีสภาพที่แห้งแล้งเป็นอย่างมากนะครับโดยเขาเข้ามาหานบียูซุฟที่เป็นผู้ว่าการคลังขณะนั้นเนี่ยเขาพวกเขาจำไม่ได้แต่นบียูซุฟจำพวกเขาได้นะครับเมื่อท่านนบียูซุฟได้เตรียมเสบียงให้พวกเขาเนี่ยเสร็จแล้วจะทำการค้าขายเนี่ยเสร็จแล้วก็เลยบอกกับพวกเขาว่าครั้งหน้าเนี่ยให้นำเอาน้องชายมาด้วยเพราะพวกเขาเนี่ยไปบอกว่ามีน้องชายอีกคนหนึ่งต้องการจะขอเสบียงเพิ่มนบีบอกว่าครั้งหน้านบียูซุฟบอกนะครั้งหน้าให้นำน้องชายมาด้วยถ้าไม่นำมาเนี่ยครั้งต่อไปไม่ต้องมาอีกแล้วพวกเขาจึงกลับไปหาคุณพ่อคือนบียะกูบนะครับ เล่าเรื่องราวให้ฟังบอกว่าครั้งหน้าเนี่ยคงต้องนำน้องชายคือบินยามีนเนี่ยไปด้วยแต่คุณพ่อเนี่ยไม่ยอมนอกจากต้องให้สัญญา กับอัลลอฮ์เพราะนบียูซุฟเนี่ยเคยหายไปแล้วยูซุฟเคยหายไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วนี่จะมาน้องชายอีกคนหนึ่งจะหายไปด้วยเนี่ยพ่อไม่ยอมฟะลัมมาอาตาฮุเมาซิกะฮุมกอลัลลอฮุอะลามานะกูลุวะกีลเมื่อพวกเขาได้ให้สัญญาว่าขออัลลอฮ์เป็นพยานเมื่อให้สัญญากับอัลลอฮ์แล้วกอลัลลอฮุอะลามานะกูลุวะกีนคุณพ่อก็เลยบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้ที่จะเป็นผู้ รับรองสิ่งที่เราได้พูดที่ได้ตกลงสัญญาเราเป็นวะกีลผู้ที่รับการมอบหมายนั่นเองนะครับจากนั้นได้กล่าวถึงการเข้าอียิปต์ของพี่ๆในครั้งที่สองนะครับโดยมีน้องชายของนบียูซุฟเนี่ยไปด้วยกลายเป็นกี่คนครับพี่เนี่ยสิบคนน้องชายคนหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะฮะนบียูซุฟก็เจอน้องชายดีใจอย่างมากแล้วก็เรียกน้องชายมาบอกว่านี่คือยูซุฟเองนะครับแต่เมื่อจะกลับเนี่ยท่านได้เอาเอ่อแก้วของกษัตริย์เนี่ยใส่ไปในย่ามของบินยามินด้วยแล้วก็มีคนมาประกาศบอกว่าของหายเมื่อไปไปค้นของแล้วเนี่ยปรากฏว่าไปเจออยู่ที่กระเป๋าย่ามของบินยามินบินยามินก็เลยถูกจับตัวเอาไว้พี่ๆก็ขอต่อรองบอกว่าขอเอาคนอื่นไปแทนได้ไหมเพราะพ่อเนี่ยเขารักมากน้องชายคนเล็กนี้นะครับแต่นบียูซุฟบอกว่าไม่ได้ไม่งั้นมันจะเป็นการอาธรรมถ้ามา ทำ นำเอาตัวของคนอื่นมาโดยที่ เขาไม่ได้เป็นคนเอาไปนะครับหลังจากนั้นนบี เมื่อนบียะกุบทราบข่าวบรรดาพี่ๆนบียูซุฟเนี่ยกลับไปโดยพี่คนโตไม่ยอมกลับนะฮะให้น้องๆเนี่ยกลับไปแสดงความรับผิดชอบว่าเราได้ไม่สามารถจะนำตัวน้องชายเนี่ยกลับไปได้นะครับทั้งที่ให้สัญญากับอัลลอฮ์ไว้แล้วนะครับพอกลับไปหานบียะกุบแล้วนบียะกุบก็ตำหนิลูกๆแต่ขณะเดียวกันก็อดทนบอกว่าลูกๆเนี่ยแต่งเรื่องเหมือนกับที่เคยแต่งเรื่องที่ยูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยเคยหายไปฟะซอบรุนญะมีแต่ท่านเนี่ยอดทนอย่างดีงามแล้วหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์อาซัลลอฮุอายะตียนีบิฮิมญะมีอาอัลลอฮ์จะนำเอาพวกเขาเนี่ยกลับมาทั้งหมดเลยแล้วก็กำชับกับลูกๆในปีถัดไปนะครับว่าให้เดินทางออกไปค้นหาไปที่เมืองอียิปต์อีกครั้งหนึ่งอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ค้นหายูซุฟค้นหาน้องชายของเขาและรวมถึงพี่ชายคนโตเนี่ยให้กลับมาทั้งหมดเลยจึงเกิดการเข้าเมืองอียิปต์ในครั้งที่สามโดยคุณพ่อเนี่ยได้กำชับให้กับลูกๆนะครับว่าให้เข้าเมืองเนี่ยอย่าเอ่อนะฮะ ให้ กำชับกับลูกๆว่าอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาเนี่ยเมื่อเข้าเมืองไปแล้วไปพบกับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามยังจำไม่ได้อยู่ในครั้งที่สามยังจำไม่ได้ว่านั่นคือนบียูซุฟนะครับก็ไปขอร้องว่าได้โปรดได้ให้การชั่งการตวงในสมบูรณ์ด้วยเถิดแม้ว่าเราจะเอาสินค้าที่มัน ไม่ดีก็ตามสภาพเศรษฐกิจของเราเนี่ยแย่มากครอบครัวของเราเนี่ยก็ แย่เช่นเดียวกันนะครับนบียูซุฟเห็นแล้วจึงสงสารก็เลยถามพวกเขาเฉลยว่านั่นคือยูซุฟเองกอละฮัลอาลิมตุมมาฟะอันตุมบิยูซุฟวะอาคีฮิอิซอันตุมจาฮิลูนนบียูซุฟบอกว่าพวกท่านจำได้ไหมรู้ไหมตอนที่ทำอะไรกับยูซุฟและน้องชายของเขาเนี่ยจำได้ไหมพวกเขาก็เลยทันทีว่าจ้านท่านคือยูซุฟหรือนบียูซุฟยอมรับว่าใช่ฉันนี่แหละยูซุฟและนี่คือน้องชายของฉันเองนะครับพวกเขายอมรับสุดท้ายนะว่านบียูซุฟได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์มากกว่าพวกเขานบียูซุฟก็บอกว่านี่เป็นความโปรดปรานสำหรับคนที่ตักวาและอดทนอัลลอฮ์จะไม่ทำให้การงานของผู้ศรัทธาเนี่ยสูญเสียไปแต่อย่างใดนะครับนบียูซุฟสั่งให้พี่ๆนำเอาเสื้อของท่านเนี่ยเอาไปให้กับคุณพ่อวางต่อหน้าคุณพ่อแล้วสายตาของคุณพ่อจะกลับมาเห็นตามปกตินะครับหลังจากที่ตาบอดไปเนื่องจากการร้องไห้มากคิดถึงนบียูซุฟกลับไปแล้วเนี่ยก็เลยนบียูซุฟให้นำเอาครอบครัวทั้งหมดเนี่ยมาเลยทั้งครอบครัวทั้งหมดเลยนะฮะจึงเกิดการเข้าอียิปต์ครั้งที่สี่นี้มาทั้งครอบครัวพ่อแม่นบียูซุฟเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยก็ได้กอดกับนบียูซุฟนะครับนบียูซุฟให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจับท่านทั้งสองเนี่ยขึ้นบนบัลลังก์ ที่ท่านได้เอ่อมีมีตำแหน่งอยู่ในขณะนั้นนะครับทั้งหมดและทั้งหมดก็ได้สุญูดต่อนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามก็เลยบอกกับคุณพ่อนบียูซุฟหันไปพูดกับคุณพ่อว่านี่ไงครับคุณพ่อคือความฝันที่ลูกเนี่ยเคยเห็นเมื่อครั้งวัยเยาว์เนี่ยว่ามีดวงดาวสิบเอ็ดดวงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์สุญูดนี่อัลลอฮ์ทำให้มันเป็นความจริงแล้วซุบฮานัลลอฮ์และตอนท้ายของซูเราะห์ยูซุฟอัลลอฮ์ได้สรุปนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องลึกลับนะครับไม่มีใครรู้นอกจากเป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮ์และหลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวถึงหนทางอันเที่ยงตรงของท่านนบีกุลฮาดีซะบีลีจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดนี่เป็นหนทางของของข้าอันเที่ยงตรงของฉันอันเที่ยงตรงเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์นะครับแล้วก็ตอนท้ายของซูเราะห์อัลลอฮ์ได้กล่าว บอกว่าเรื่องเล่าของบรรดานบีเหล่านี้รอซูลเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นบทเรียนสำหรับปัญญาชนทั้งสิ้นไม่ได้เป็นสิ่งที่อุปโลกขึ้นมานะครับ จากจากนั้นก็ได้เริ่มต้นสุเราะห์ใหม่นั่นคือสุเราะห์อัรรอดแปลว่าฟ้าร้องเริ่มต้นสุเราะห์นี้ด้วยการพูดถึง จักรวาลธรรมชาติต่างๆบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้ยกท้องฟ้าให้สูงขึ้นให้มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เป็นการอำนวยความสะดวกกับบรรดามนุษยชาติ ขยายแผ่นดินให้กว้างขวางมีภูเขามีแม่น้ำมีผลไม้เป็นคู่ๆมีกลางคืนมีกลางวันนะครับหลังจากนั้นก็ได้พูดถึงอัสซอวาอิกก็คือฟ้าผ่าอัลบารกูฟ้าร้องและพูดถึงเอ่ออะไรนะ เอ่อโทษทีนะฮะสวาอิกฟ้าผ่าอัลบารกูฟ้าแลบนะฮะแล้วอัลรอดูคือฟ้าร้องก็ชื่อเป็นเป็นชื่อชื่อสุเราะห์นะครับวะยุซับบิฮุรรอดูบิฮัมดิวัลมาลาอิกะตุมินคีฟะติ ฟ้าร้องเนี่ยที่ร้องเนื่องจากสดุดีต่ออัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์เช่นเดียวกันเนี่ยเนื่องจากการกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจากนั้นก็ได้พูดถึงความสามารถของอัลลอฮ์ในการบริหารจัดการต่างๆแล้วก็ถัดมาได้พูดถึงสิบคำสั่งเสีย สำหรับบรรดาคนดีทั้งหลายเนี่ยแล้วเราได้สรุปว่าใครที่ปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้ทั้งสิบข้อเนี่ยอูลาอิกะละฮุมอุกบัดดารพวกเขาจะได้ สวรรค์เป็นการตอบแทนบั้นปลายจะเป็นสำหรับพวกเขาสวรรค์ที่จะได้เขาเข้าพร้อมกับบรรดาบรรพบุรุษครอบครัวภรรยาแล้วก็ลูกหลานนั่นเองนะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้อุปมาอัลกุรอานเนี่ยว่ามีศักยภาพถ้า ภูเขาจะถูกเคลื่อนแผ่นดินจะถูกตัดหรือคนตายจะพูดได้นะกุรอานย่อมมีศักยภาพมากกว่านั้นอีกนะครับจากนั้นได้อุปมาอุปไมย ผู้ตักวาที่จะมีสวรรค์เป็นการตอบแทนกับบรรดาผู้ปฏิเสธซึ่งวะอุกบัลกาฟิรีนันนาร์มีบั้นปลายคือนรกของอัลลอฮ์นั่นเองนะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้พูดถึงธรรมชาติของบรรดารอซูลที่มีการแต่งงานมีครอบครัวมีภรรยามีลูกหลานนะครับดังนั้นแม้ใครจะปฏิเสธว่านบีคือมุรสลาเป็นรอซูลที่ถูกส่งมาจากอัลลอฮ์ก็เพียงพอแล้วที่อัลลอฮ์และผู้รู้ในคัมภีร์เนี่ยจะได้เป็นพยานว่าท่านนบีเนี่ยคือรอซูลของอัลลอฮ์อย่างแท้จริงนะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้ มีอีกสุเราะห์หนึ่งในในยุสที่ ยุสที่สิบสามนะครับนั่นคือสุเราะห์อิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเริ่มต้นสุเราะห์นี้ด้วยกับการกล่าวอะลิฟลามรอนะฮะเป็นฮูรุฟที่มักจะตามมาด้วยกับการกล่าวถึงอัลกุรอานนะครับที่นำคนออกจากความมืดมิดสู่แสงสว่างจากนั้นได้กล่าวถึงเรื่องราวของนบีมูซาพร้อมกับบันิอิสราเอลกำชับให้มีการรำลึกถึงความโปรดปรานเนียมะตุลลอฮ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากนั้นได้กล่าวถึงกลุ่มชนต่างๆกลุ่มชนนบีนูฮ์ อาดซะมูดและกลุ่มชนหลังจากนั้นอีกมากมายและบทสนทนาของบรรดากลุ่มชนต่างๆเนี่ยกับบรรดารอซูลของพวกเขา นะครับสภาพหนึ่งของวันกิยามะห์จากนั้นเราได้กล่าวถึงสภาพของวันกิยามะห์นั่นคือชาวนรกจะต้องดื่มน้ำหนองการงานของผู้ปฏิเสธเนี่ยไม่ถูกตอบรับแม้เขาจะทำการงานใดๆก็ตามนะครับและพูดถึงการปราศัยของชัยฏอนที่ปลีกตัวออกจากพรรคพวกของเขาพรรคพวกของมันเนี่ยว่าฉันไม่เกี่ยวข้องนะวันนี้ไม่มีใครจะช่วยเหลือกันได้หลังจากนั้นได้เราได้อุปมาอุปไมยนะครับคำพูดที่ดีกับคำพูดที่แย่เปรียบเทียบกับต้นไม้ที่ดีกับต้นไม้ที่ไม่ดีนะครับจากนั้นได้กล่าวถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่จำเป็นต้องได้รับการขอบคุณความโปรดปรานมากมายอัลลอฮ์สร้างชั้นฟ้า สร้างสร้างชั้นฟ้าแผ่นดินให้มี ฝนให้มีแม่น้ำมีทะเลมีเรือเดินทะเลความโปรดปรานต่างๆของอัลลอฮ์เนี่ยมากมายหากจะนับแล้วนับไม่ถ้วนและเรายังสัญญาว่าจะให้ พวกเจ้าตามที่พวกเจ้าประสงค์อีกแต่มนุษย์เนี่ยกลับเป็นผู้เนรคุณเป็นผู้ปฏิเสธต่อความโปรดปรานเหล่านี้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงเรื่องราวของนบีอิบรอฮีมในช่วงเวลาที่ท่านได้สร้างมักกะห์หรือว่า สร้างกาบะห์นะฮะและสร้างเมืองมักกะห์มีความเกี่ยวข้องอันแนบแน่นของนบีอิบรอฮีมกับเมืองมักกะห์นะครับรวมถึงบรรดากลุ่มดุอาที่นบีอิบรอฮีมเนี่ยได้เคยขอขอให้กับลูกขอให้กับชาวเมืองมักกะห์ขอให้กับความดีงามต่างๆซึ่งเป็นดุอาที่น่าใคร่ครวญและน่าสนใจมากนะครับและจบลงด้วยการตักเตือน ในในยุซที่สิบสามนะครับจบลงด้วยการตักเตือนถึงวันแห่งการลงโทษเป็นวันที่เราจะเปลี่ยนแผ่นดินและเปลี่ยนชั้นฟ้าทั้งหลายนะครับและโดยบั้นปลายของคนชั่วทั้งหลายนี่ก็คือจะเป็นอย่างไรเราก็ได้กล่าวเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับในยุคที่สิบสามนี้ก็คงจะมาพบกันในยุสต่อไปนะครับในครั้งต่อไปยุสที่สิบสี่อินชาอัลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์